สวัสดีครับ ผมนะครับจาก TaaTee Channel นะครับนิวจาก TaaTee Channel นะครับวันนี้ก็อยู่กันที่ Signature Active นะครับฟิตเนสใจกลางเมืองสุราษฎร์ธานีเลยนะครับโดยในวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำกิจกรรมที่เรียกว่า Aerial Yoga หรือโยคะฟลายนั่นเองนะครับซึ่งเป็นการออกกำลังกายที่ผู้ชายส่วนใหญ่นะครับไม่ค่อยให้ความสนใจเท่าไหร่แล้วก็รู้สึกว่ากิจกรรมประเภทนี้ต้องเป็นผู้หญิงสายยืดเหยียดตัวอ่อนนะครับแต่ จริงๆแล้วใช้ความแข็งแรงเยอะมากเลยนะครับเยอะมากๆเลยแล้วก็นี่นะครับผมก็จะเริ่มจากการแนะนำเลยแล้วกันว่าอุปกรณ์มันมีอะไรบ้างนะฮะในการเล่นจริงๆแล้วก็จะเรียกใช้ตัวนี้นะฮะเรียกว่าผ้าแฮมม็อกนะครับเป็นผ้าไหมทอพิเศษนะครับ สิ่งหนึ่งที่ผมเคยเจอคนมาถามเยอะมากเลยนะครับว่าไอเนี้ยถ้าเขามาเล่นแล้วน้ำหนักเขาเนี่ยหนักแปดสิบ เก้าสิบโลหนักเกือบร้อยกิโลจะรับน้ำหนักได้ไหมจะขาดไหมนะฮะ คือเท่าที่ผมเรียนมาแล้วก็ลองใช้ยังไม่เคยขาดนะครับยังไม่เคยมีใครใช้และขาด ก็ถ้าขาดก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าใช้วิธีไหนถ้าไม่มีอะไรไปเกี่ยวก็ไม่ขาดนะเพราะว่าเขาบอกว่ารับน้ำหนักได้ประมาณเจ็ดร้อยกิโลเลยนะครับ แล้วก็โดยที่ข้างบนก็จะเป็นการมีเพดานสูงนะครับโดยส่วนใหญ่แนะนำอยู่ที่ความสูงตั้งแต่ สองจุดแปด เมตรขึ้นไปนะครับ สองจุดแปด เมตรนี่ก็ถือว่าเป็นระดับที่ ต้องมากกว่านี้นะครับถึงจะเล่นได้ง่ายละกันเนาะ แต่ถ้าต่ำกว่านี้ก็ไม่ค่อยแนะนำนะเพราะท่าทางในการออกกำลังกายอะไรก็อาจจะไม่เหมาะ แต่บางที่ก็จะมีสองเมตรแปดขึ้นไปนะครับเหมือนกับที่นี่นะครับก็จะสูงอยู่ที่ประมาณสามเมตร สามเมตรสิบเซนนะครับ แล้วก็การออกกำลังกายของ Aerial Yoga นะครับจะเป็นการออกกำลังกายที่ใช้ความแข็งแรงเยอะมาก จะค่อนข้างที่เรียกว่าได้แรงเลยแหละ <laughs> ได้ออกกำลังกายแบบหนักแน่นอนนะครับหนักหน่วงแน่นอนจะช่วยนะครับช่วยในเรื่องของการยืดเหยียดกล้ามเนื้อด้วยแล้วก็สร้างพละกำลังที่สำคัญนะครับมันมีเรื่องของท่าการกลับหัวห้อยหัวอย่างเงี้ยครับบางครั้งเราอยู่บนพื้นเนี่ยมันมีเรื่องของแรงกระแทกของเราทำกับพื้นตลอดเนาะ การออฟฟิศซินโดรมหรือว่าการนั่งนะครับเมื่อได้มาเล่นโยคะฟลายเนี่ยเรียกว่าช่วยได้เยอะเลยทีเดียวเพราะว่าเราอยู่บนผ้าบางท่าเนี่ยเราจะมีการห้อยตัวลงมาหรือว่าการยืดกระดูกสันหลังเรานะครับซึ่งนั่นเป็นสิ่งที่หาได้ยากในการออกกำลังกายทั่วๆไปแล้วกัน โดยตัวผมเองนะครับก็ไม่เคยคิดมาก่อนนะครับว่าเป็นผู้ชายที่เล่นเวทมาก่อนเนี่ยจะได้มาเล่นโยคะฟลาย แต่ก็มีโอกาสเมื่อสองปีที่แล้วได้ไปเรียนนะครับเป็นหลักสูตรครูก็รู้สึกติดใจนะครับติดใจกับการออกกำลังกายประเภทนี้เดี๋ยวถ้ายังไงลองมาดู ตัวอย่างการออกกำลังกายคร่าวๆแล้วกันเนาะว่ามันใช้ออกกำลังกายแบบไหนได้บ้างและเล่นอะไรได้บ้างคนส่วนใหญ่เล่นดังไงแล้วก็ มันดีหรือมันช่วยอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวไปดูกัน
ครับนี่เป็นการคลายกล้ามเนื้อนะครับ warm up ข้อต่อต่างๆนะครับเป็นข้อพับข้อสะโพกสะบัก ไหล่นะครับ แล้วก็ คลายกล้ามเนื้อ ใต้ขานะครับ หรือว่าแฮมสตริงนะครับ ก็ทำทั้งสองข้างนะครับผม แล้วก็ คลายกล้ามเนื้อหน้าขานะฮะ เป็นการใช้น้ำหนักตัวนะครับ ช่วยในการยืดกล้ามเนื้อ hip flexor นะครับ หรือว่าข้อพับข้อสะโพกนั่นเองนะฮะ แล้วก็ท่านี้จะเป็นการคลายกล้ามเนื้อ เป็นการยืดบริเวณหลังแล้วก็สะบักนะครับ คล้ายๆท่า downward facing dog นั่นเองนะครับ
โอเคครับก็เมื่อสักครู่นะฮะก็เป็นการยืดเหยียดกล้ามเนื้อหรือว่าการ warm up นั่นเองนะฮะต่อไปก็ผมจะมาแนะนำนะครับเป็นการออกกำลังกายแบบเสริมสร้างความแข็งแรงดูเนาะสักท่าสองท่าแล้วกันว่าโยคะฟลายหรือว่าเจ้าผ้า hammock เนี่ย hammock เนี่ยนะฮะก็ใช้อะไรได้บ้างนะ ก็จริงๆมันทำได้มากกว่านี้เยอะเลยนะครับวันนี้ก็เอาตัวอย่างคร่าวๆแล้วกันในคลิปต่อๆไปก็จะมีเป็นท่าออกกำลังกายเฉพาะแบบขึ้นมาเนาะ เริ่มจากท่านี้นะครับเป็นการเกร็งกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวแล้วก็ใช้หลังนะครับในการออกกำลังกายคล้ายๆท่าโรนั่นเอง ตึ๊บเกร็งแกนกลางลำตัวตรงนะฮะ ข้อเท้าหัวเข่าสะโพกไหล่เป็นแนวเดียวกันนะครับหลังจากนั้นเกร็งสะบักดึงขึ้นบีบหลัง คลายขึ้น คลาย ขึ้น คลาย คร่าวๆประมาณนี้นะครับก็จะได้ฝึกในส่วนของหลังนะครับแล้วก็หน้าแขนด้วยไป ก็อีกท่าหนึ่งนะครับก็จะเป็นท่าในการฝึกกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวนะครับก็จะเป็นโดยเฉพาะการยิ่งก็คือกล้ามเนื้อหน้าท้องช่วงล่างนะครับที่ไม่ค่อยได้เล่นกันนะ ทัดผ้าไว้นะครับปั๊บ ยกขาขึ้น กางออกเข้า ออก เข้า ออก อ่า ประมาณนี้ เดี๋ยวจะมีการสาธิตท่าที่เป็นท่าที่ใช้ pose นะครับหรือว่าท่า pose ของโยคะฟลายเป็นท่าต่างๆอะไรกันก็วันนี้เดี๋ยวเอามาให้ดูตัวอย่างหนึ่งท่าก่อนนะครับเป็นท่า diaper เป็นไงเดี๋ยวไปดูกัน ก็นะครับเดี๋ยวมีพิเศษแถมให้นะครับก็สำหรับผู้ชายนะครับที่ดูนะครับแล้วบอกว่าเอ้ยมันก็ไม่มีท่าของผู้ชายหรือว่าใช้ความแข็งแรงเลยหรือผู้หญิงที่เล่นเวทมาก็บอกว่ามันต้องใช้ความอ่อนตัวอย่างเดียวหรือเปล่าเดี๋ยวผมมีท่าท่าหนึ่งนะครับเป็นท่าโพสเหมือนกันแต่เป็นท่าที่ใช้ความแข็งแรงชื่อท่าว่า cross หรือว่าไม้กางเขนนั่นเองนะครับท่า ครับนี่ก็เป็นตัวอย่างคร่าวๆนะครับแล้วก็การออกกำลังกาย แบบ Aerial Yoga หรือว่าโยคะฟลายนะจริงๆแล้วท่าทางการออกกำลังกายเนี่ยมีเยอะมากๆเลยนะครับมีทั้งโอ้ขาการฉีกขาหรือว่ายืดขาหรือแม้กระทั่งการทรงตัวบนผ้าอะไรมีเยอะมากมายเลยนะครับเดี๋ยวถ้ายังไงผมจะพยายามทยอยทยอยลงคลิปแล้วก็ท่าทางหรือว่าท่าที่ดูน่าทำน่าออกกำลังกายไว้ให้เพื่อนๆได้มาดูกันเนาะแต่ถ้ายังไงแล้วก็ฝากกดติดตามนะครับของ TaaTee Channel ด้วยเนาะฝากกดไลค์กด subscribe นะครับถ้ายังไงแล้ว ก็ฝากตาตี่ไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ